นิยายเสียงเรื่องฉลามอย่างงับน้อง ประพันธ์โดย YaiFun EP 1 รถสีแดงสไตล์โฉบเฉี่ยวสายพันธุ์ยุโรปแล่นเข้ามาในมหาวิทยาลัยยอด้วยความเร็วในระดับปลอดภัย แล้วจอดสนิทอยู่หน้าตึกคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ภายในรถนั้นหญิงสาวใบหน้าน่ารักราวกับตุ๊กตากำลังทำแก้มป่องตาโตจมูกรันเชิดขึ้นรับกับริมฝีปากได้รูปสีหวานฉ่ำวาว มือเรียวขาวผ่องเอื้อมไปเปิดประตูรถแต่กลับเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกเพราะคนขับกดปุ่มล็อกเอาไว้ หญิงสาวจึงสะบัดหน้าตาเขียวปัดหันมาแวะใส่คนขับรถจำเป็นว่าพี่ฉลามปิดประตูสิตูนจะลง หญิงสาวโวยวายทำปากคว่ำหน้างอด้วยความหงุดหงิดที่สะสมตั้งแต่เมื่อเช้า การ์ตูนจ้องชายหนุ่มอย่างขุ่นเคือง เมื่อวันเธออุตส่าห์ดีใจที่พ่อซื้อรถคันใหม่ให้ตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ว่าถ้าเธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันกับพี่ฉลามได้พ่อของเธอจะซื้อรถคันใหม่ให้สำหรับใช้เดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับมหาวิทยาลัย เธออุตส่าห์ตื่นขึ้นอาบน้ำแต่งตัวตั้งแต่เช้าด้วยความตื่นเต้นเพื่อที่จะขับรถใหม่ป้ายแดงไปอวดเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย แต่พอจะจับรถเท่านั้นแหละคุณศาสตราพ่อของเธอก็ยื่นกุญแจรถให้กับฉลามแล้วหันมาตั้งเงื่อนไขกับเธอว่าไหนๆหนูตูนก็ไปมหาลัยเดียวกับให้พี่ฉลามก็ให้พี่เขาเป็นคนขับดีกว่าจะได้ปลอดภัย รถของหนูหนูก็ต้องขับเองสิคะคุณพ่อ การ์ตูนกระทืบเท้าเร่าๆอย่างขัดใจทั้งที่อยู่ในชุดนักศึกษา หากทำตามที่พ่อว่ามีเท่ากับรถของเธอเป็นรถของพี่ฉลามไปโดยปริยายน่าสิสรัตราอมยิ้มเข้าไปโอบไหล่ลูกสาวคนเดียวคนตนแล้วดันหลังให้ขึ้นไปนั่งฝั่งข้างคนขับพลางเอ่ยว่าหนูเพิ่งจะขับรถเป็นใบขับขี่ก็ยังไม่มีให้พี่เขาขับและช่วยแนะนำหนูไปด้วยแบบนี้จะดีและปลอดภัยที่สุด หนุ่มใหญ่วัย50 ปีมองนักศึกษาที่กำลังทำปากยื่นหน้างอด้วยประกายตาอ่อนโยน ในขณะที่ชายหนุ่มในชุดนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ถูกเอ่ยถึงยืนอยู่ข้างรถเงียบๆค่ะคุณพ่อ การ์ตูนรับคำอย่างจนใจเอาไว้เธอมีใบขับขี่เมื่อไหร่เธอจะไม่ยอมให้พี่ฉลามแตะต้องรถเธอแน่ เมื่อเห็นว่าหญิงสาวเข้าไปนั่งในรถเรียบร้อยแล้ว คนขับจำเป็นจึงยกมือไหว้ผู้เป็นประมุขของบ้านหลังใหญ่ก่อนขึ้นนั่งประจำตำแหน่งคนขับและสตาร์ทรถออกไป ถ้าจะลง เสียงของฉลามดังขึ้นเรียกสติของคนที่กำลังพยายามจะเปิดประตูรถลงให้หันมามองเขา ก็ต้องเอาเสื้อแขนยาวมัดเอวคลุมเข่าเอาไว้ เขาถอดเสื้อแขนยาวของตนเองออกแล้วยื่นให้เธอ ไม่ใส่มันเกะกะรุ่มร่ามใครอยากเอาคลุมเข่าก็คลุมเองสิ การ์ตูนแหวขึ้น เธอเป็นคุณหนูของบ้านส่วนเขาเป็นแค่เด็กที่มาอาศัยใบบุญบ้านเธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่ง คุณหนูการ์ตูนครับการเป็นผู้หญิงที่ดีงามจะต้องใส่กระโปรงยาวคลุมเข่าปกปิดเรือนร่างให้มิดชิดรักนวลสงวนตัวเขาเริ่มเปิดปากอบระส่ำสั่งสอนเธอด้วยใบหน้าเคร่งขรึมไม่ใส่เปิดประตูรถเดี๋ยวนี้นะการ์ตูนตวาดสั่งชายหนุ่มเสียงแหลมชายหนุ่มนิ่งไปสักพักแล้วเอ่ยเสียงกดต่ำว่า รู้ไหมว่าการใส่กระโปรงสั้นอวดขาเรียวสวยแบบนี้มันทำผู้ชายเขาคิดกันยังไงคิดยังไงก็ช่างฉันไม่สนฉันจะใส่ของฉันแบบนี้จะทำไมหญิงสาวเชิดจมูกรั้นๆขึ้นเถียงอย่างอวดดีถ้าใส่แบบนี้ก็เท่ากับอยากล่อให้ผู้ชายอยากกัดสิ้นทำชายหนุ่มก็โน้มตัวลงมากัดที่ต้นขาขาวผ่องของเธอจริงๆเอ๊ะหัวใจของเธอเต้นกระหน่ำแรงขึ้นเมื่อลมหายใจร้อนเผาเป่ารดผิวเนื้ออ่อนๆทำเอาเธอขนลุกเกลียวขึ้นทั่วทั้งตัวทำอะไรนะพี่ฉลามอาท้ายประโยคหญิงสาวครางลั่นเมื่อรู้สึกถึงความร้อนระอุของริมฝีปากร้อนเผาของชายหนุ่มกำลังขมเม้มดูดดึงไปตามต้นขาของเธอ ทำเอาความเสียวซ่านแปลกๆพุ่งวาบจากจุดนั้นลุกลามไปทั่วทั้งตัวอักกะกัดตูนทำไมงื้ออการ์ตูนครางเสียงสั่นพยายามผลักคนตัวโตให้เงยหน้าขึ้นแต่เรี่ยวแรงของเธอเหมือนจะสูญสิ้นไปหมดอย่างไร้สาเหตุฉลามขบเม้มเนื้ออ่อนที่โผล่พ้นชายกระโปรงเกิดเป็นรอยแดงจนทั่วแล้วจึงยอมเงยหน้าขึ้น คราวนี้จะยอมเอาเสื้อคลุมไว้หรือยังเขาเอ่ยเสียงพร่าแหบอย่างคนที่พยายามสะกดอารมณ์บางอย่างเอาไว้หญิงสาวเห็นต้นขาอ่อนของตนเต็มไปด้วยรอยแดงที่เขาขบเม้มดวงตากลมโตเบิกกว้างใบหน้าก็ร้อนเผาขึ้นจากนั้นหล่อนก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงกรีด ในที่สุดการ์ตูนก็จำยอมต้องรับเอาเสื้อกันหนาวของชายหนุ่มมาพันรอบเอวปล่อยให้ความยาวของเสื้อปิดคลุมรอยแดงเป็นจ้ำๆเอาไว้ไอ้คนสวนไอ้คนขับรถไอ้คนหิ้วของไอ้พ่อครัว ไอ้ไอ้อายคุณหนูการตูนกำมือพ่นคำด่าเขาสารพัดในขณะที่รถใหม่ป้ายแดงของเธอเคลื่อนตัวออกไป เธอกระทืบเท้าเร่าๆไม่รู้จะสรรหาคำใดมาด่าเขาให้หายแค้นใจ ถ้อยคำที่เธอพ่นออกมานั้นล้วนแต่เป็นความจริงทั้งนั้นตั้งแต่เธอจำความได้เธอก็เห็นเขาทำงานในบ้านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ทำกับข้าวหรือแม้กระทั่งการเก็บโต๊ะอาหารหรือล้างจาน ทั้งๆที่บ้านของเธอก็มีคนรับใช้ทำหน้าที่เหล่านั้นแต่เขากลับชอบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือลุงลุงป้าป้าทำงานพวกนั้นเสมอทุกคนในบ้านจึงรักและเมตตาฉลามมากโดยเฉพาะพ่อของเธอท่านส่งเสียชายหนุ่มในเรียนจนถึงระดับปริญญาการ์ตูนวีนาเพื่อนสาวของการ์ตูนวิ่งออกมาพร้อมกับร้องเรียกด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจ คนถูกเรียกหันไปยิ้มให้กับเพื่อนของตนแต่รอยยิ้มนั้นพลันแข็งค้างเมื่ออีกฝ่ายชะเง้อคอมองตามก้นรถแล้วถามอย่างกระตือรือร้นว่าเมื่อกี้ใช่พี่ฉลามหรือเปล่าพี่ฉลามที่เป็นนักบาสมหาลัย คณะวิศวะปี3ที่กำลังฮอตมากๆเทโคตรโคตรการ์ตูนเบ้ปากเหลือบตามองบนให้กับเพื่อนสาวอย่างเออทราอากับอาการคลั่งไคล้หนุ่มหล่อของเพื่อน พี่ฉลามเนี่ยนะหนุ่มสุดฮอตในมหาลัยก็ใช่น่าสิเธอไม่รู้หรือไงเรียนที่มหาวิทยาลัยจวนจะเทอมหนึ่งแล้วเนี่ยวีนาทำตาเคลิบเคลิ้มหล่อนเป็นสาวเปรี้ยวจี๊ดทันสมัยและยังเป็นนักกิจกรรมตัวยงดังนั้นข่าวคราวในมหาวิทยาลัยไม่อาจหลุดพ้นไปจากสายตานักล่าหนุ่มหล่อของเธอไปได้ ไม่รู้ฉันไม่ได้บ้าผู้ชายเหมือนเธอนี่การ์ตูนแหวขึ้นเธอเคยได้ยินคนรับใช้ในบ้านเอ่ยถึงพี่ฉลามอย่างชื่นชมไม่ขาดปากอยู่บ้างว่าทั้งเรียนดีกีฬาเก่งยิ่งโตยิ่งฉลาดทำอะไรก็ดีไปเสียทุกเรื่องฉันรู้แค่ว่าพี่ฉลามคือคนขับรถของฉันหญิงสาวเชิดหน้าตอบสะบัดเสียงพยายามพูดข่มให้ชายหนุ่มดูไม่ดีสุดฤทธิ์ แม้คนขับรถหล่อๆแบบนี้ฉันก็อยากจะมีบ้างนะแกโอ๊ยพอพอหยุดพร่ำเพ้อถึงผู้ชายแล้วไปเรียนได้แล้วย่าการ์ตูนสะบัดหน้าเดิมสาวเท้าไวๆเข้าสู่อาคารเรียนเฮ้ยเดี๋ยวรอฉันก่อนสิเธอมีเบอร์โทรพี่ฉลามไหมขอหน่อยสิวีนารีบสาวเท้าเข้าไปคลอเคลียร์ทำท่าประจบขอในสิ่งที่ต้องการ ไม่มีการ์ตูนตอบเสียงห้วนงั้นขอเบอร์ที่บ้านแกก็ได้อยู่บ้านด้วยกันไม่ใช่เหรอการ์ตูนถอนหายใจยาวจากนั้นก็ตัดสินใจเร่งฝีเท้าขึ้นอีกเพื่อหนีเพื่อนสาวจอมตื้อแถมยังบ้าผู้ชายหลอในขณะที่การ์ตูนนั่งเรียนในห้องเรียนนั้นในหัวของเธอก็กระวัดไปถึงอีกคนที่ฝากรอยแดงเป็นจ้ำๆไว้ที่ต้นขาของเธอ ผู้ชายคนนั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอเมื่อ14 ปีก่อนตอนนั้นเธออายุเพียง5 ขวบตั้งแต่มารดาของเธอตายด้วยโรคร้ายเด็กหญิงก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ยอมพูดไม่ยอมจาจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งระหว่างที่เธอรอพ่อกลับมากินข้าวเย็นด้วยกัน คุณศาสตราบิดาของหล่อนก็จูงมือเด็กชายพร้อมกับผู้หญิงวัยกลางคนเข้ามาในบ้านหนูน้อยการ์ตูนจ้องมองคนแปลกทั้งคู่ด้วยความสงสัยปนหวาดระแวงสร้อยเอากระเป๋าคุณพินขึ้นไปไว้ห้องข้างบนสรัตราหันไปสั่งคนรับใช้ที่หิ้วกระเป๋าใบโต2 ใบตามหลังมา จากนั้นจึงหันมาสบดวงตาเล็กๆที่จ้องมาอย่างไม่วางตาการ์ตูนลูกมารู้จักกับพี่ชายสิต่อไปนี้พี่ฉลามจะมาเป็นพี่ชายของลูกนะเด็กหญิงวัย5 ขวบมองเด็กชายที่ตัวสูงกว่าเธอ1 เท่าตัวสลับกับผู้หญิงที่กำลังเสกสะอื้นหนูไม่เอาหนูไม่มีพี่ชายหนูจะเป็นลูกคนเดียวของพ่อ เด็กหญิงตัวน้อยกระโดดลงจากเก้าอี้เข้าไปกระชากมือบิดาให้ออกห่างจากคนที่จะมาเป็นพี่ชายของเธอ หนูไม่เอาแม่ใหม่ด้วยเด็กน้อยกรีดร้องออกมาอย่างเด็กเอาแต่ใจเด็กชายตัวผอมถูกผลักจนเซไปก้าวหนึ่งผู้เป็นมารดาจึงคุกเข่าลงโอบกอดเขาไว้พลางกลั้นสะอื้น สรัตราเห็นอาการต่อต้านของลูกสาวเช่นนั้นจึงนั่งลงคุกเข่าให้ใบหน้าเสมอกับดวงเด็กน้อยหญิงแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าไม่เอาหน้าการ์ตูนทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยใครบอกว่าพ่อจะหาแม่ใหม่ให้การ์ตูนกันเขาลูบศีรษะลูกน้อยอย่างปลอบประโลมแล้วเอ่ยกับเธอโดยใช้เหตุผลต่อไปว่า นี่คือคุณน้าพินคุณน้าจะมาช่วยดูแลหนูไม่เอาเด็กน้อยส่ายหน้ารัวกรีดร้องลั่นบ้านแต่พ่อของเธอยังคงพยายามอธิบายอย่างใจเย็นหนูจะได้มีเพื่อนเล่นไงพี่ฉลามจะได้สอนหนูทำการบ้านคอยปกป้องหนูไงไม่อยากมีเพื่อนเล่นหนูมีพ่อคนเดียวพอแล้วคราวนี้เด็กน้อยลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่บนพื้น เด็กชายตัวผอมขมวดคิ้วมองภาพนั้นด้วยใบหน้าเคร่งเครียดเกินวัยคุณหนูขยะร้องเลยนะคดิฉันรบกวนคุณและคุณท่านไม่นานหรอกค่ะเมื่อจัดการธุระทุกอย่างเสร็จสิ้นดิฉันจะพาลูกกลับต่างจังหวัดค่ะน้ำเสียงอ่อนโยนของสายพินสั่นเครือเสียงเศร้าสร้อยเจือสะอื้นนั้นทำให้เด็กหญิงที่กำลังชักดิ้นชักงอบพื้นหยุดร้องแล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอ สายพินปาดน้ำตาออกจากแก้มรู้ตัวดีว่าหากเหยียบเข้ามาในบ้านหลังนี้ต้องถูกคำครหานินทาเป็นแน่แต่ยามนี้เธอกับลูกน้อยไร้ที่พึ่งพิงสามีของเธอได้เสียชีวิตจากไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วในเมืองหลวงอันกว้างใหญ่เช่นนี้เธอไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครได้อีกนอกจากสรัตราที่เป็นเพื่อนสนิทกับสามีเธอมานาน จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคุณพินหากทำเช่นนั้นก็เท่ากับว่าผมดูแลคุณไม่ดีวัฒนาที่จากไปคงจะตำหนิผมเอาได้ผู้เป็นประมุขของบ้านมีสีหน้าหนักใจเป็นอย่างยิ่งเขาเป็นต้นเหตุทำให้วัฒนาต้องเสียชีวิต ดังนั้นจึงต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวของเพื่อนสนิท อย่างน้อยก็จนกว่าฉลามจะโตพอที่เลี้ยงดูสายพินต่อไปได้เกิดความเงียบครอบงำขึ้นชั่วขณะสรัตราจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาดเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพื่อความสบายใจของเธอและป้องกันไม่ให้ใครนินทาเราทั้งคู่เสียหาย ฉันจะให้เธอไปอยู่ที่เรือนหลังเล็กก็แล้วกัน ใช่แล้วให้ไปอยู่เรือนหลังเล็กที่มีผีสิงกับงูยัวเยี้ยเด็กน้อยเอ่ยอู้อี้ขึ้นมาทั้งน้ำตายังไม่แห้งเรียกเสียงหัวเราะเบาๆทำลายบรรยากาศเคร่งเครียดเมื่อครู่ขึ้นมาได้ขอบคุณค่ะคุณหนูขอบคุณมากค่ะคุณศสตราด้วยเหตุนี้สายพินจึงจับจูงมือเด็กชายเดินไปยังบ้านหลังเล็กท้ายสวน ก่อนก้าวออกไปจากบ้านหลังใหญ่ เด็กชายหันกลับมาขมวดคิ้วมองเด็กหญิงที่กำลังแลบลิ้นปลิ้นตาให้เขาทั้งที่น้ำตาอาบแก้ม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอก็มองเขาเป็นเพียงผู้อาศัยที่มาขอใบบุญของพ่อเธอเท่านั้น และพยายามแสดงตนว่าเหนือกว่าเขาอยู่ตลอดเวลา ฉลามเองก็ฉลาดพอที่จะไม่โต้เถียงเธอหรือไม่เคยปฏิเสธเมื่อถูกเธอเรียกใช้ให้ทำนู่นทำนี่ จนกระทั่งหญิงสาวเริ่มคุ้นเคยกับการที่มีเขาอยู่ข้างๆคอยเป็นเพื่อนเสมอมา แต่พอนานวันยิ่งโตขึ้นดูเหมือนว่าเขาจะเงียบขรึมมากขึ้นเหมือนคิดสิ่งใดในหัวอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังชอบดุเธอมากขึ้นไม่ตามใจเธอเหมือนแต่ก่อนแล้ว หรือว่าเขาจะลืมว่าตนเองอยู่ฐานะอะไรแล้วเธอเป็นอะไร ไม่ได้การแล้วแบบนี้เธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อย้ำให้เขารับรู้ถึงฐานตนเองว่าเขาติดหนี้บุญคุณเธอ หรือพูดให้ถูกคือพ่อของเธอมีบุญคุณท่วมหัวเขา ดังนั้นเขาจะต้องชดใช้หนี้บุญคุณนั้นโดยการทำดีตอบแทนเธอและอยู่ใต้เงื้อมือของเธอตลอดไป ตามมาอ่านผลงานทุกเรื่องได้ที่มารีด มารีด มารีดตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง